เดี๋ยวพี่น้อง มาดูอาหารครับนี่เก้ายูโรครับลูกไส้จัดไปแล้ว กับอันนี้ จัดไปแล้วครับผม นี่ครับผม อันนี้ เฮ้ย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  hello hello ไฟแซ่บบอลไฟ มาดูครับผม ห้ายูโรหกยูโรโอ้น่ากินมากครับผม นี่ครับพี่น้อง ลูกไปพุ่นละ ตลาดสดครับ โอ้พามาตลาดสด เปลี่ยนเล่นพี่น้อง เป็นไง ไฟอร่อยไหมไฟ อร่อยไหมครับไฟ ฮะ บอบอ สามจุดห้ายูโร โอ้คนหลายครับ เอาไหมไฟไฟเอาดิเอาดิ เอาไหม ไปกินอะไรลูก นี่ไงอ๋อ
Sí, pero claro, tienes que ver desde la primera, es que es una continuación toda.
¿Es larga?
No, son películas, pero quiero decir que hay que ver,
O sea, tiene varias sagas, pues.
hay que ver desde la primera, de- igual hay seis películas de... Sí.
อ่าจ่ายบัตรนะครับ
No, no, pero ves la primera y, quiere, y todas tienen continuidad. O sea,
Vamos a ver, espérate, vamos a ver.
Insidious es muy buena.
อ๋ออร่อยไหมไฟอันนี้อะไรสับปะรดเอ่อโทรศัพท์อ๋อ อยู่นี่อยู่นี่ลูกอยู่นี่อยู่นี่ เห็นไหม
ไม่เห็น
อยู่ตรงนี้
ไม่เห็น
แม่ไว้ตรงไหนเนาะ รูดสิรูดสิ
ไม่เห็น
Not just that, I'm gonna figure out a machine.
รูดคืนให้พ่อหน่อยลูกรูดคืนให้พ่อหน่อย
ไปรูดไม่ได้ ไม่ได้หรอมั้ง
Positivo,
لا خدينا كيلو ما
อ่า โอ้อันนี้ เยอะแยะของกินมากมายครับผม แกงอร่อยมากฮะ ไป โอ้สุดยอดครับอันนี้สองโครน โม่สองยูโร โอ้ ตลาดของกินเยอะมากครับ โอ้ นี่ถั่วต่างๆครับผม โอ้ไอศกรีมต่างๆก็มีครับผมโอ้
Si sta mangiando questo.
โอ้โหเพียบเลยครับเนี่ย เดี๋ยว อืมทำที่บ้านเราเนาะ โอ้โห อันนี้ผลไม้เย็นๆนะครับนี่ สามสิบห้ายูโร อันนี้น่าทานมากครับโอ้มีอาหารน่าอร่อย โอ้โห ตลาด ปอเปี๊ยะ น่าทานมากครับผม อู้อาหารหลากหลายครับ โอ้โหนี่น้ำมะพร้าว มีเยอะมากครับผม โอ้โหนี่ ร้านเนื้อครับผม โอ้ราคาสามสิบเก้า ก็เป็นตลาดนัดบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง หลากหลายครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล โอ้อันนี้ตลาด อาหารน่ากินครับ เนื้อสี่สิบห้ายูโร โอ้โห ฮัลโหลฮัลโหล โอ้โหหอยนางรมก็มีครับ
Thirty-six alive. Thirty-six.
Yes, about five six.
Thirty-six, one like that. Barcelona. How many piece?
Three good price.
All is alive, alive, all.
กินปูแบบนี้เหรอ
Alive.
จะกินตัวมันนี่เหรอ
เอาอะไรดีครับ
Alive.
อยากกินอะไรอ่ะ
It is one, two, how many piece? Three? Right. Only one? Mira, one only, two, twenty-three for you. Two, twenty-three.
Twenty-three.
Okay? Twenty-three. Good price.
Twenty-three, twenty-three euro.
Yes. Look, for you. Okay?
เท่าไหรครับเบิ่งดู
ยี่สิบสามยูโรกับสองร้อยกว่า
ยี่สิบสามยูโร
เอานี่ทั้งหมดจากตัวไป
It is small or big? It is big or small?
ยี่สิบสามยูโรครับโอ้
This big or small? It's alive, alive. Alive. What? Mira, good price, look. Look. Mira. Mira, alive.
You may be coming back.
Mira.
Later, later, later.
Mira. Look. Mira. Twenty-three for you. Twenty-three for you.
เดียวที่สามแล้ว
Vale twenty-eight. Twenty-three. Mira.
ไม่เอาเลยลูก
Mira, hello.
Gary, have you ever seen the movie? Uh,
เจติ๊กตัดสินใจลำบากครับ
Uh, Bradley Cooper.
โอ้สด
Alive.
ๆโอ้ย
It stars the movie.
ยังไม่ตาย
He was like a Michelin star.
Mira, this and this fifty all together. All.
No, no.
Downstairs.
Twenty-three.
เอาอันเดียวเหรอ
Thank you.
อ๋อ
So then like first
A ver, veintitrés.
seven days later, be like nine thousand nine hundred or like nine hundred ninety-nine. Like
Pero lo dejas así como una mierda o lo pones bien?
ดึงหูมัน
Señorita, señorita, hola, price. Do you want coffee?
เนาะ
Thank you. Dale que le estás dando chicote.
เราอยากขาย เอายัง
Hola.
โอเคครับ
Sorry.
อ๋อ ยี่สิบสามอีหลีบอนั่ง
Gracias.
โอ้ยี่สิบสามยูโรนี่ครับเท่ากับสองร้อยสามสิบครับผม
You okay?
โอเค Thank you very much. Thank you. สดๆเลยเนาะ
เออ อันนี้ตายไหม
อันนี้สามสิบห้าเนาะโอ้เมื่อกี้เมื่อกี้เท่าไหร่อะ
สามสิบห้าดอลลาร์เมื่อกี้น่ะ
โอ้สำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับและสวัสดีครับผม